การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เดินหน้าโครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพาราหรือว่า Rubber City นะครับนำร่องในพื้นที่ภาคใต้เพื่อเพิ่มมูลค่าและกระตุ้นราคายางพาราท่ามกลางเสียงตอบรับจากภาคธุรกิจเพราะว่าเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวมติดตามจากรายงานครับ
ปัญหาราคายางพาราตกต่ำทำให้โครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพาราหรือ Rubber City กลับมาอยู่ในความสนใจและเร่งรัดดำเนินการให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมอีกครั้งล่าสุดได้เข้าสู่กระบวนการศึกษาความเหมาะสมและการออกแบบโดยมีความชัดเจนว่าจะเกิด Rubber City ในนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาภายในสองปีนี้ซึ่งถือเป็นโครงการนำร่องเป็นแห่งแรกก่อนจะมีการพิจารณาสร้างเมืองยางแห่งที่สองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้ยังเป็นพื้นที่รอการพัฒนาอยู่ในเฟสสามของนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้และเมื่อการศึกษาออกแบบเสร็จสมบูรณ์ก็จะนำไปสู่การปรับสภาพพื้นที่และสร้างสิ่งสาธารณูปโภคภายใต้เงินงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทพร้อมคาดว่าการก่อสร้างโครงการจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะมาทำเป็นนิคมอุตสาหกรรม ยางพาราหรือ Rubber City นะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นสำหรับรองรับเป็นคลัสเตอร์ยางโดยเฉพาะเลย ความคืบหน้าคือตอนนี้ก็ศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมนะฮะ แล้วก็รวมทั้งออกแบบรายละเอียดของโครงการด้วยเลยนะครับ ก็ตั้งเป้าว่า ถ้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเริ่มก่อสร้างภายในปีหน้าแล้ว นะครับ ก็คาดว่าประมาณสัก สองปีนะฮะ ประมาณสองปีเนี่ยประมาณสองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็น่าจะเปิดดำเนินการได้แล้วครับ
ขณะที่ภาคธุรกิจในจังหวัดสงขลาต่างก็เห็นด้วยกับการสร้างนิคมอุตสาหกรรมยางพาราในพื้นที่เพราะเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจรวมทั้งจะช่วยกระตุ้นการใช้ยางและราคายางให้เพิ่มสูงขึ้น และนอกเหนือจากการสร้างนิคมอุตสาหกรรมยางพาราแล้วจะต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถผลิตและส่งออกสินค้าได้อย่างคล่องตัว
เพราะฉะนั้นการที่มีโรงงานอย่างนี้ขึ้นมาเยอะๆมันก็ทำส่งผลให้การซื้อยางเนี่ยมากขึ้น นะถ้ายางมากขึ้นกับมันใช้ใช้ยางมากขึ้นทำให้ ราคายางคงจะไม่ตกต่ำไปกว่านี้อีกแล้วแต่บางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องราคายางเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับประเทศไทยมันขึ้นกับตลาดโลกนะอันนี้ต้องต้องต้องทำให้เขาเข้าใจวันนิดหนึ่งครับผม
อานิสงส์จากการสร้างนิคมอุตสาหกรรมยางพาราแห่งนี้คาดว่าจะสร้างอุปสงค์และความต้องการใช้ยางธรรมชาติเพิ่มขึ้นปีละแสนตันคิดเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปี และจะก่อให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่กว่า สามพัน คน